กฎกระทรวงกำหนดวงเงินการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุโดยวิธีเฉพาะเจาะจง วงเงินการจัดซื้อจัดจ้างที่ไม่ต้องทำข้อตกลงเป็นหนังสือ และวงเงินการจัดซื้อจัดจ้างในการแต่งตั้งผู้ตรวจรับพัสดุพุทธศักราช 2560 สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของวงเงินการจัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีการเฉพาะเจาะจงเนี่ยเขากำหนดวงเงินเอาไว้อย่างไรนะครับ วงเงินการจัดซื้อจัดจ้างที่ไม่ต้องทำข้อตกลงเป็นหนังสือ และการแต่งตั้งผู้ตรวจรับพัสดุโดยไม่ต้องแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจรับพัสดุเนี่ยเขากำหนดเงื่อนไขเอาไว้อย่างไรนะครับ ซึ่งในกฎกระทรวงฉบับนี้เนี่ย มีรายละเอียดดังนี้นะครับ ในข้อ1เนี่ย การจัดซื้อหรือจัดจ้าง การจัดซื้อจัดจ้างสินค้า งานบริการงานก่อสร้าง ที่มีการผลิตจำหน่ายก่อสร้าง หรือให้บริการทั่วไป และมีวงเงินในการจัดซื้อจัดจ้างครั้งหนึ่งเนี่ยไม่เกิน 500,000 บาท ให้ใช้วิธีการเฉพาะเจาะจงนะครับ เพราะฉะนั้นการจัดซื้อจัดจ้างสินค้างานบริการงานก่อสร้างที่ผลิตจำหน่าย มีวงเงินในการจัดซื้อไม่เกิน 500,000 สามารถใช้วิธีการจัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีเฉพาะเจาะจงได้นะครับ ข้อ 2 งานจ้างที่ปรึกษาดังต่อไปนี้ก็ให้ใช้วิธีเฉพาะเจาะจงเช่นเดียวกัน วงเล็บ1ก็คืองานจ้างที่ปรึกษาที่มีวงเงินจ้างครั้งหนึ่งเนี่ยไม่เกิน 500,000 บาท วงเล็บ2 งานจ้างที่มีที่ปรึกษาในงานที่จะจ้างนั้นจำนวนจำกัด และก็มีวงเงินค่าจ้างครั้งหนึ่งเนี่ยไม่เกิน 5 ล้านบาท นะครับ วงเล็บ2เนี่ยกำหนดไว้ไม่เกิน 5 ล้านบาทนะครับ ในข้อ 3 งานจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้างที่มีวงเงินงบประมาณค่าก่อสร้างครั้งหนึ่งไม่เกิน 5 ล้านบาทให้ใช้วิธีเฉพาะเจาะจง นะครับ ถ้าเป็นงานจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้างที่มีวงเงินงบประมาณครั้งหนึ่งไม่เกิน 5 ล้านบาทนะครับ ให้ใช้วิธีเฉพาะเจาะจง ต่อมาในข้อ 4 ในกรณีที่การจัดซื้อจัดจ้างมีวงเงินเล็กน้อยไม่เกิน 100,000 บาท จะไม่ทำข้อตกลงเป็นหนังสือไว้ต่อกันก็ได้ แต่ต้องมีหลักฐานในการจัดซื้อจัดจ้างนั้น ข้อ 5 ในกรณีที่การจัดซื้อจัดจ้างมีวงเงินเล็กน้อยไม่เกิน 100,000 บาท จะแต่งตั้งบุคคลหนึ่งบุคคลใดเป็นผู้ตรวจรับพัสดุก็ได้นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือใน รายละเอียด เกี่ยวกับ กฎกระทรวงกำหนดวงเงินการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุ โดยวิธีเฉพาะเจาะจง วงเงินการจัดซื้อจัดจ้าง ที่ไม่ต้องทำข้อตกลงเป็นหนังสือ และวงเงินการจัดซื้อจัดจ้างในการแต่งตั้งผู้ตรวจรับพัสดุ พุทธศักราช 2560 นะครับ ทีนี้เหตุผลในการออกกฎกระทรวงฉบับนี้เนี่ยก็คือ โดยที่พระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช 2560 บัญญัติให้การกำหนดวงเงินเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุ ที่เป็นสินค้างานบริการ งานก่อสร้าง โดยวิธีเฉพาะเจาะจง วงเงินค่าจ้างที่ปรึกษาโดยวิธีเฉพาะเจาะจง วงเงินงบประมาณค่าก่อสร้างสำหรับจ้างออกแบบ หรือควบคุมงานก่อสร้างโดยวิธีเฉพาะเจาะจง การจัดซื้อจัดจ้างที่มีวงเงินเล็กน้อย จะไม่ทำข้อตกลงเป็นหนังสือก็ได้ และการจัดซื้อจัดจ้างที่มีวงเงินเล็กน้อยจะแต่งตั้งบุคคลหนึ่งบุคคลใดเป็นผู้ตรวจรับพัสดุก็ได้ ให้เป็นไปตามที่กำหนดในกฎกระทรวง นะครับ เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นต้องออกกฎกระทรวงนี้ ขึ้นมานั่นเองนะครับ